สวัสดีค่ะ So today we went camping and we cooked stuff and I ate an onion with some burgers.
สวัสดีทักทายกันจ้า มาจ้า มาเจอกันกับครอบครัววุ่นวายนะคะเนาะ วันนี้เรามาแคมปิ้งกันค่ะ เราจะไปเที่ยวน้ำตกกัน Come, come บ้า เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ สวยงามนะคะเนาะ แต่ว่าฝนตกอาจจะเปียกชุ่มชื้นนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ มีคนมาแคมปิ้งด้วยค่ะ ตรงนี้ดูคนมาเยอะมากเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกเราเด้อค่ะ ใส่ละอีกคนหนึ่งไปใส่คน คนหนึ่งลี้อยู่ในป่าพุ้นจ้า คนหนึ่งอยู่พุ้น Come here ไทย เอาอาหารให้นกให้ไก่อยู่นะจ๊ะเนาะ นี่ลูกสาวคนสวยเราค่ะ น้องเอมิลี่นะคะเนาะ เราจะไปที่แคมป์ของเรานะคะเนาะ ไป เราไป see our camp now. Go, come, Baba. You take us, can you take us to the camp? Go. Let's go see what we cook in the camp. Okay. บรรยากาศดีมากๆ เลยนะคะเนาะ สวยงาม อันนี้เรามาเป็นครั้งแรกนะคะเนาะ แต่ตี้ตั้งใจพามาเลยค่ะ ตรงนี้คือแคมป์ของเราจ้า เราเอาอาหารมาทำกินด้วยนะคะเนาะ มีไส้กงไส้กรอก แต่ว่าทอดเสร็จแล้วล่ะจ้ะ แล้วก็lamb chop เนาะ อ่ะ ก็ขวด
Are you going to cook any more sausages or anything?
No. Enough, you reckon?
Cook more. There's a couple left. They can eat them on the way home. Yeah. Oh, I'll go.
Yeah, that's okay.
You can watch. You can video.
That's a master chef ของเรา <laughs> อันนี้คือลูก master chef นะคะเนาะ Master chef แล้วสิเฮ็ดหยังของเราล่ะ โอ้
Yeah, he's cut his arm down. Watch, he's going to cut his hand off, man. <laughs> His hand tight. What?
น้องหมาของเรานะคะเนาะ หมาอีกตัวหนึ่งไม่ได้มาจ้า น้องจูดี้ จูดี้อยู่บ้านเนาะ กระดื้อได้เลยนะใส่ตัวดื้อเนาะ How is your birthday?
Good.
This we call วุ่นวาย family นะ ฉันนายได้เด้อ
I tried to feed them, but they ran away.
Yeah, of course they run away. They scare people นะ ผู้จัดการไฟ อันก่อแต่ไฟอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ข้อยละนายลาว ฟืนว่าซั่น ขนใส่จนสิหมดละ <laughs> ขนใส่ค่ะขนใส่แน่พ่อเอ้ย มีเอากาน้ำร้อนมาต้มน้ำทำกาแฟด้วยจ้ะ ลูกหมาของเพิ่น
Mommy punch. Mommy smack the smoke.
You can do it. Look what Daddy do it.
Stop that.
<laughs> What Daddy do to us.
Be good.
อะไรนายแล้วได้
Daddy, why are you making more smoke?
Fire, fire.
Daddy, making more smoke.
More fire.
บรรยากาศดีแฮงเนาะจ้ะเนาะเงียบสงบในป่าในดงในเขา เจ้าก็มาเฮ็ดอีหยังไว้ให้คนแคมปงแคมปิ้งเนาะจ้ะเนาะดีคักเลยจ้ะ บรรยากาศโดยรอบ
Ow.
รอบหมู่บ้านของเราวันใด ต้นไม้ใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะ
Yeah, you ready, Tai Tai?
นะต้นไม้แบบใหญ่เลย
One, Tai Tai, you ready? Ready for this kick?
Nico. <laughs> You don't care.
Tai Tai, ready for this kick? Come on!
Come Tai Tai leave him alone. ลูกคอยไปอันเอาไล่เอาอาหารให้นกเนาะจ้ะเนาะ วิวดีมากจ้ะ สวยงามเนาะ สวยงามมากค่ะ ผู้จัดการไฟเฮา ผู้จัดการทำกับข้าว ทำอย่างเดียว ผู้จัดการ
Just
ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะเนาะ โอเคจ้า คลิปนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากรับชมด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
What do you want?